เดี๋ยว มันหลุด เจอรี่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  ค้อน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  ค้อนไม่เอานกหวีดไม่เอานกหวีดไม่เอานกหวีดเอาค้อนค้อนเอาค้อนเอาค้อนเอาค้อน นักสืบเอาระเบิดควัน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  เอาลมเอาลม เอาโจรสลัด ไม่เอาโจรสลัดดีกว่า โดนแมวไล่เอาเคาน์เตอร์เอาเคาน์เตอร์เอาเคาน์เตอร์ เอา อาร์ พี จี เอา อาร์ พี จี เอา อาร์ พี จี ไม่เอา เอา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  เนี่ยเอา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  ไม่เอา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  เอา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  เอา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  ไม่เอา เอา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 เก็บตังค์ซื้ออยู่ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ อยาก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  แต่ไม่อยากมาก ไม่อยากแทบไม่อยากได้ อู้อยากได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 ้